พระเครื่องที่ถูกโฉลกกับดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ปีจอได้แก่ พระมหาอุดจะช่วยขจัดอุปสรรคปัญหาและสิ่งที่ไม่ดีรุมเร้าเราอยู่ จะช่วยให้ปัญหาและอุปสรรคที่มีอยู่เริ่มคลี่คลายลงได้ และทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาไปได้ด้วยดี และยังเสริมให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน พระมหาอุดยังมีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง และอยู่ยงคงกระพันชาตรี และยังขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คนวันศุกร์ปีจอจึงถูกโฉลกกับพระมหาอุดมากที่สุด